ช่วงนี้นะครับเราพามาดูตัวอย่างของผู้ประกอบการไทยอีกท่านหนึ่งครับที่ผลิตสินค้าในนามของคนไทยเนี่ยนะครับแต่ว่าสินค้าของเขานั้นเป็นที่ยอมรับทั้งในเมืองไทยแล้วก็ทั่วโลกแล้วครับเขามีวิธีการในการสร้างแบรนด์อย่างไรเรามาสอบถามกันนะครับอยู่กับเราในรายการครับท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทไซโจเดนกิอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดคุณสมศักดิ์จิตติพลังศรีนะครับคุณสมศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องขอสอบถามถึงภาพรวมของอุตสาหกรรมเครื่องปรับอากาศไทยบ้างนะคะว่าตั้งแต่ช่วงต้นปีจนถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ปีนี้ถ้าโดยภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าทรงๆเมื่อเทียบปีที่แล้วนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ได้ผลจากเรื่องน้ำท่วมนะครับ แต่ว่าถ้าในส่วนของไซโจเองเนี่ยเราก็ growth ประมาณ 12% ในขณะนี้
อืม
นะครับ
12% แหมนึกว่าจะต้องโตตามภาคอสังหาริมทรัพย์ที่แบบเปิดตัวโครงการกันเยอะแยะไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะ
12%
<laughs> คือไซโจเองเนี่ยเราเน้นตลาดพรีเมียม
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
จริงๆตลาดอสังหาตรงนั้นเนี่ยถือเป็นส่วนน้อยสำหรับไซโจ
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ตอนนี้ตลาดของไซโจเนี่ยอยู่ในประเทศสักกี่เปอร์เซ็นต์อยู่ในต่างประเทศสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะ
ในเมืองไทยเรายังอยู่ที่ประมาณ 70% นะครับแล้วก็ต่างประเทศก็อยู่ที่ประมาณ 30 ครับ
อืม ครับ
ค่ะ
นี่แหละครับจะถามตรงนี้แหละว่าต่างประเทศที่เราไปบุกได้ 30% แล้วก็ขายในประเทศได้ 70% ของสัดส่วนรายได้เนี่ยนะครับเรามีเคล็ดลับในการสร้างแบรนด์สร้างยี่ห้อของเรายังไงให้เป็นที่ยอมรับของทั่วโลกได้ครับ
จุดแรกเนี่ยนะฮะก็คือ ต้องลงด้าน R&D นะไซโจเดนกิเนี่ยเราลงกับ
อืม
Research and Development เนี่ยนะฮะตลอด 25 ปี
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่ง เรียกได้ว่าถ้าเป็นบริษัทของแม้กระทั่งของต่างชาติด้วยกันเนี่ยนะฮะ เราเองก็ไม่ได้ลง R&D ในสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ที่น้อยกว่าเขา
ค่ะ
เราใช้สัดส่วนในการลง
อืม
R&D อยู่ประมาณช่วง period ประมาณ 5 ปีแรกเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราใช้ถึง 7%
โอ้โฮ
นะฮะแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยเรายังอยู่ในสัดส่วนประมาณ 4% เพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยจึงเห็นได้ว่าไซโจเนี่ยจะมีวิวัฒนาการมีพัฒนาการเทคโนโลยี ที่คนคิดไม่ถึงว่านี่คือสินค้าที่เป็นคนไทยเจ้าของ
อืม
ค่ะ
ครับ
ทั้งที่จริงๆเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยไซโจเริ่มจากการ joint venture
ครับ
ที่ญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นประมาณเกือบ10 ปี เราก็เป็นเจ้าของแบรนด์ทั้งที่ญี่ปุ่นแล้วก็ทั้งทั่วโลก
อืมครับนี่แหละครับ
นะฮะ โดยคนไทยเป็นเจ้าของทั้งหมดเลย
อ๋อค่ะ
จะถามเรื่องนวัตกรรมนี่แหละที่เราใช้เม็ดเงินทำ R&D ไป 7% ตอนนี้อยู่ 4% เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
นวัตกรรมใหม่ๆของเครื่องปรับอากาศณปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้าง
เวลานี้เนี่ยเครื่องฟอกอากาศไม่ใช่อยู่แค่ความเย็น
อืม
นะครับ สิ่งที่เป็นปัญหาของผู้ใช้เนี่ย ก็คือค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะเรื่องค่าไฟ
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องอากาศ นะครับ ในส่วนของไซโจเนี่ยเดิมเมื่อสมัย 15 ปีก่อนเนี่ยค่าไฟเราไม่ได้แพง
ครับ
นะไซโจก็จะเด่นที่สุดในเรื่องของฟอกอากาศ โดยถือเป็นรายแรกของโลก ที่สามารถพัฒนาเครื่องฟอกอากาศอยู่ในตัวแอร์
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเองเราก็ทุ่มในเรื่องของพัฒนาการเกี่ยวเรื่องสุขภาพ จนเป็นผู้นำเพื่อสุขภาพ
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ย ไซโจเนี่ยเห็นภาวะของการเปลี่ยนแปลงราคา ค่าน้ำมัน
อืม
พลังงานเนี่ยนะฮะเราเห็นว่า ค่าไฟเนี่ยโอกาสที่จะลดเนี่ยแทบจะไม่มี
มีแต่ขึ้นขึ้น
อืมแต่ขึ้น
นะฮะแล้ว
นะฮะ
กับขึ้นอย่างเดียวเลยนะคะ
ก็ขึ้นแบบที่น่ากลัวด้วย
ค่ะเพราะ
ครับ
นะซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยถือว่ารัฐบาลเนี่ยได้ซับซิไดซ์
ฉะนั้น
อยู่นะฮะ
ค่ะ
ไม่งั้นถ้าปล่อยตามสภาพจริงเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไปถึง น่าจะ 6-7 บาท
กระเป๋าแห้งพอดีครับ
โอ้โฮ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นเทรนด์
ค่ะ
ครับ
ในการทำ R&D เนี่ยก็คือเราต้องมองเห็นข้างหน้า ว่าอะไรคือสิ่งที่จะต้องเป็นปัญหาสำหรับผู้บริโภคของเรา
อืม
นะฮะซึ่งไซโจก็มองว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับผู้บริโภคเราเนี่ยก็คือเรื่องค่าไฟ
ค่ะ
ครับ
เราจึงลง R&D ด้านสินค้าเทคโนโลยีประหยัดพลังงาน
อืม
นะครับ
อืม
อย่างรุ่นที่ไซโจเดนกิเป็นตัวแทนประเทศไทย
ครับ
ไปแข่ง อาเซียนนะเราเป็นตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศ
ค่ะ
แข่งกับแบรนด์ของเครื่องปรับอากาศในอาเซียนด้วยกันเองเนี่ยนะฮะ
ครับ 10 ประเทศนะ
10 ประเทศเป็นยัง
เป็นยังไงบ้างคะผล
ฮะ
ไงฮะ
ออกมา
เราก็ชนะเลิศนะฮะไซโจเนี่ยเป็นชนะเลิศอันดับหนึ่งที่อาเซียน
โอ้โฮ
ครับ
ค่ะ
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ย เราก็เอาสินค้าที่เราเป็นนวัตกรรมนี้เนี่ย ไปแข่งในประเทศสิงคโปร์
อืม
นะฮะซึ่งในสิงคโปร์เราต้องยอมรับว่า ประเทศสิงคโปร์เนี่ยอันที่หนึ่งคือคลีน
ครับ
นะฮะเรื่องการตรวจสอบอะไรเนี่ยโปร่งใสอันที่สองเขาเป็นประเทศผู้ซื้อที่มีฐานะ
โปร่งใสอยู่แล้ว อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเลือกซื้อสินค้าที่
ค่ะ
คิดว่าดีที่สุด
ซึ่งการไปแข่งที่สิงคโปร์นี่คือรวมทุกแบรนด์จากทั่วโลกไหมฮะ
ใช่ครับ 300 กว่ารุ่นทั่วโลก
จากทั่วโลกเลยฮะ โอ้โฮ
อืม
นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ย สิงคโปร์ใช้มาตรฐานญี่ปุ่น
ครับ
เป็นตัววัด
ค่ะ
เป็นตัวตรวจสอบนะฮะก็คือ JIS เนี่ยนะฮะเป็นตัวตรวจสอบซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับทั่วโลกนะครับ
อืม
ไซโจเนี่ยตอนที่เราแข่งในด้านนวัตกรรมที่อาเซียนเนี่ย เราใช้มาตรฐานเยอรมันเป็นตัววัด
ครับ
แล้วก็ชนะเลิศ
อืม
แต่ในขณะที่สิงคโปร์เนี่ยใช้มาตรฐานญี่ปุ่นเป็นตัววัดนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับ
ครับ
จากเดิมเนี่ยญี่ปุ่นเป็นที่หนึ่งของโลกในด้านของการประหยัดไฟ
เราได้มา ฮะ
นะเป็นเวลาผมว่าเกิน10 ปี
โอ้โฮเรียกได้ว่าครองแชมป์นานมาก
แต่ 2ปีนี้เนี่ย ไซโจเดนกิซึ่งเป็นคนไทย
ครับ
เราเป็นที่หนึ่งของโลกเนี่ยถึง 3 อันดับแรกนะครับซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่
โอ้โฮ ค่ะ
เป็นจุดที่จะบอกให้เห็นได้ว่า
ครับ
จริงๆเนี่ยอุตสาหกรรมเนี่ย เราไม่ควร ที่จะมองเพียงแต่ว่าตอนนี้เราเห็นพม่าเปิดประเทศ เราก็เริ่มพูดกันแล้วว่า <laughs> พม่าจะแซงไทย
ค่ะ
เราเห็นเวียดนามเปิดประเทศเราก็พูดว่าเวียดนามจะแซงไทย
ฮะ รัฐบาลก็ส่งเสริมให้นักลงทุนไทยไปลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านกันเพียบเลยฮะ
ซึ่งสุดท้ายเนี่ย ประเทศเราเองเนี่ย ทำไม ถึงต้องเป็นประเทศที่ด้อยกว่าคนอื่น
อืม
ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราส่งเสริมเรารู้จักการรวมสร้างให้เกิด unity จริงๆ
ครับ
ค่ะ
ผมมั่นใจครับว่าไทยเนี่ย แข่งได้
อุปสรรคมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงนโยบายของรัฐบาลมันอยู่ตรงโครงสร้างพื้นฐานมันอยู่ตรงความมีส่วนร่วมของภาคเอกชนหรือตรงไหนฮะคุณสมศักดิ์
ถ้าชัดๆเนี่ยนะครับจิตสำนึ
อืม
กทั้งของประธานโทษนะฮะทั้งของประชาชน
ครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ทั้งของภาครัฐ สิ่งที่เรามักจะเสียหายกันเนี่ยก็คือ เรามักจะ เหมือนกับบทบาทสมมติว่าบทบาทรัฐบาลเนี่ย ก็พยายามที่จะโปรโมท
ครับ
สินค้าที่มีเทคโนโลยีของไทย
ค่ะ
การโปรโมทเราก็คือให้รางวัล เช่นรางวัลโน่นรางวัลนี่อะไรก็แล้วแต่
อืม ครับ
แล้วก็จบไป ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ การที่จะทำให้บริษัทของตนเองในประเทศตนเองเนี่ยประสบความสำเร็จเนี่ย เราต้องทำให้เขาแข็งแรง ไม่ใช่เพียงแค่การให้รางวัลและจบ
อืม ครับ
การให้รางวัลเป็นเรื่องของผล เป็นเรื่องของการชี้ให้ชัดว่า รัฐบาลประเทศเราประชาชนเรา
อืม
ควรจะทำอะไร
ครับ
เพื่อที่จะทำให้รางวัลนั้นเนี่ยมันมีผล เป็นรูปธรรมที่การซื้อที่การผลิตนะครับถ้ารางวัลเนี่ยเป็นเพียงแค่รางวัลสมมติว่าเด็กคนนี้
อืม ครับ
เรียนหนังสือเก่ง
ครับ
ได้เป็นโอลิมปิก แล้วสิ่งที่ตอบแทนเด็กโอลิมปิกคืออะไร
เงิน
ความสำเร็จในชีวิตเขา
ถ้วยรางวัลเออ
ค่ะ
ถูกไหมเราจะต้องไม่ใช่ตอบแทนเพียงแค่ ถ้วยรางวัล
ครับ
เราต้องไม่ใช่ตอบแทนน้องเมย์เพียงแค่โอเคดีใจที่น้องเมย์ได้ที่หนึ่ง
อืม ครับ
แล้วจบ
อืม
มันไม่ใช่ เพราะสิ่งต่างๆที่ทำให้เขาขึ้นมาสู่ตรงนั้นได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องฟลุก
ครับ
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ค่ะ
แต่มันเป็นเรื่องของความอดทน
อืมอืม
เรื่องของความพยายามซึ่งรัฐ และประชาชนเนี่ย ถ้าเราสามารถทำเหมือนกับที่เกิดขึ้นในจีน
ครับ
ในเกาหลี ในญี่ปุ่นแม้กระทั่งวันนี้มาเลเซียใกล้ๆเรา
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เขาทำ คือเขารวมความเป็นหนึ่ง มากกว่าที่จะทำให้ประเทศซึ่งเหมือนครอบครัวเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้มีความ trust ไม่ได้มีความรู้สึกว่าการใช้สินค้าที่มีชื่อเสียงของคนไทยเนี่ย
ครับ
เป็นเรื่องที่ควรจะภูมิใจแต่กลับกลายเป็นเรื่องที่มีความรู้สึกว่า
อืม
อาจจะ เหมือนกับแสดงว่าคนนี้
ครับ
ยังไม่เท่าไหร่
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ค่านิยมที่จะเห่อของนอก ในลักษณะที่เราพูดกันตรงๆว่าส่งเสริมให้ประเทศอื่นเนี่ยรวยและเราจนเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าควรจะเปลี่ยน
แล้วการปรับเปลี่ยนเนี่ยนะครับแนะนำหน่อยว่านโยบายรัฐบาลที่ควรจะออกมาเพื่อเป็นการส่งเสริมผู้ประกอบการไทยจริงๆให้เติบโตได้อย่างยั่งยืนไม่ใช่แค่เห็นปลายทางว่าพอได้รางวัลมาเสร็จก็แจกเงินแจกถ้วยทำยังไงดีฮะนโยบายหลักๆที่
ค่ะ
อันแรกเนี่ย
คุณสมศักดิ์อยากเห็น
ควรจะต้องสร้าง ความคิดที่ว่า ไทยเนี่ยควรจะมีฮีโร่ มี
อืม
อืม
แชมเปี้ยน
ค่ะ
ครับ
ในอุตสาหกรรมแต่ละอัน ซึ่งจริงๆไทยเนี่ยไม่ได้ด้อย
อืมอืม
นะฮะ ยังมีสินค้าที่เป็น research ที่เป็นการผลิตแท้จริงของคนไทยเนี่ย
ครับ
ที่แข็งแรง แล้วก็
อืม
มีเรียกว่าอะไรมีความสำเร็จเนี่ยอยู่หลายจุด
ครับ
แต่พวกนี้เนี่ย อาจจะน้อยลง นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเนี่ยไม่ไป support
ครับ
การ support เนี่ยไม่ใช่ support ด้วยเงิน
อืมอืม
support โอกาส
ครับ
นะครับก็ลองคิดง่ายๆเลยอย่างไซโจเนี่ย เป็นตัวแทนประเทศไทยแล้วไปชนะเลิศอาเซียนชนะที่หนึ่ง
อืม ครับ
ของสิงคโปร์และในขณะนี้เนี่ยเราได้รับรางวัล Nation Energy Growth นะซึ่งจัดโดย ออสเตรียนะฮะ
ค่ะ
อืม
ประเทศออสเตรียซึ่ง รางวัลนี้เนี่ยจะเป็นการแข่งขันในด้านการประหยัดพลังงานที่ใหญ่ที่สุดของโลก
ครับ
ประมาณเกือบ170 ประเทศ
อืม
นะฮะไซโจตอนนี้เป็น เหมือนกับเป็นคนไทยคนเดียว
ครับ
ที่เข้ารอบสุดท้าย ซึ่งปกติรางวัลนี้เท่าที่ทราบในหลายปีก่อนเนี่ยผู้ที่ชนะเลิศเนี่ย
อืม
เลขา UN เขามอบรางวัลนี้ให้
โอ้โฮครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือสิ่งที่ต้องถือว่าเป็นความภูมิใจ
อืม
แต่ เราต้องมีคนมารับลูก
ครับ
มา support มาทำให้ story ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันมีพลังแล้วมันมีผล ไปที่การผลิตมี
ค่ะ
อืม
ผลไปที่ perception ของคน
ครับ
เนี่ยเหมือนกับเราเนี่ยเห็นง่ายๆโอเควอลเลย์บอลไทยชนะเรา
ครับ
happy ใช่ไหมฮะทำอย่างไรนะถึงจะให้อุตสาหกรรมคนไทย ชนะแล้วเรา support
ซึ่งก็ต้องทำให้ผู้บริโภคเนี่ยยอมรับในแบรนด์ของไทยในผู้ประกอบการไทยให้ได้นั่นก็คือหน้าที่ของรัฐบาลหลักเลยนะฮะในการสร้างการรับรู้ครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับของวิธีการสร้างแบรนด์นะครับสำคัญมากกับเรื่องของ
อืม ค่ะ ค่ะ
R&D ครับไม่หยุดยั้งและสุดท้ายครับท่านก็จะสามารถส่งสินค้าไปขายยังต่างประเทศและถ้ายิ่งมีการได้รับรางวัลจากต่างประเทศมาการันตีด้วยยิ่งไม่ต้องห่วงนะฮะ
ค่ะ
ยิ่งเป็นที่ยอมรับของต่างชาติวันนี้ขอขอบพระคุณมากนะครับผู้บริหารจากไซโจเดนกินะครับคุณสมศักดิ์จิตติพลังศรีครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
หมดเวลาของรายการชั่วโมงธุรกิจแล้วนะคะช่วงนี้เรา3คนและทีมงานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ